สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ยกกองทัพนะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง สี่คันด้านหลังผมนี่เลยนะครับ เป็นกองทัพ Isuzu mu-X นั่นเองนะฮะ มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า มีทั้ง สามจุดศูนย์ นะครับ มีทั้งตัวเริ่มต้นตัวท็อปนะครับ สี่คันนี้น่าสนใจมากนะครับ เราไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะคุณลูกค้า เรามีอีกนะฮะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับนะที่โรงจอดใหม่นะครับ ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ทั้ง สี่ คันเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหานะครับ Isuzu mu-X นะ ไม่ว่าจะเป็นโฉม The Onyx โฉมปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เรามีนะครับทุกปีทุกรุ่นเลย สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แต่วันนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่า คุณลูกค้าที่เห็นคลิปนี้แล้ว อย่าเพิ่งเลื่อนนะครับนะดูจนจบ ผมบอกได้เลยว่านะครับโปรโมชั่นแบบ จุๆแน่นอนนะครับนะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ขอแค่ลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าเท่านั้นพอนะครับ สามารถออกรถฟรีดาวน์กับผมได้เลย แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้นะครับทั่วประเทศนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะฮะทั้ง สี่ คันนี้รบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียด detail ของแต่ละคันเลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ผ่อนเท่าไหร่นะครับนะลูกค้าต้องมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะออกทั้ง สี่ คันนี้ได้นะครับไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อย่าลืมไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม อ่ะนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะฮะเป็นคันนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ แต่ว่าเขาแต่งนะครับเป็นตัวนะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตต่างๆนะครับเป็นตัวท็อปนะครับนะเป็นนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ซี ดี นะครับออโต้ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรถบ้านนะครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับเขาใส่ roof rack มาให้แล้วก็หลังคาทำเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะฮะราคาเราขายไม่แพงนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ ลูกค้ามีรายได้สักประมาณ อ่า สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน ก็ออกคนเดียวได้เลยนะ ขอแค่แบบไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าเท่านั้นพอนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนะลักษณะภายนอกตัวเครื่องต่างๆ เหมือนตัวท็อปเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ออปชันฟังก์ชันเขานะครับ มีแบบมาไม่เยอะนะ คันนี้คุ้มนะ เขาแต่งเป็นโฉม The Onyx นะครับ เป็นโฉม The Onyx เลยนะครับนะ ไฟหน้าเขาใส่มันเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ นี่นะฮะกระจังหน้าเป็นของดีออนิกเลยนะฮะเขี้ยวสองชั้นแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะแล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านด้วยนะครับซื้อสดไม่มีแวกนะฮะซื้อสดไม่มีแวกนะครับราคามาต่อรองหน้างานได้นะครับตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตัวคมสันต่างๆเดิมๆบางๆเลยนะฮะคันนี้นะครับล้อยางคันนี้จะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับล้อแม็ก นะครับขอบ สิบแปด นะฮะดิสเบรกนะครับนี่เลยนะครับล้อแม็กสวยๆยางสวยๆนะฮะจัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วตัวนี้บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับกระจกนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับกุญแจรีโมทนะครับ นี่นะครับเขาใส่รูปแหลกมาให้นะครับเดิมจะไม่มีนะถ้าเป็นตัวนี้นะครับ นะตัวรถคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะลูกค้าเดิมๆมากไฟท้ายนะครับจะมี แอล อี ดี นะครับ นี่เลยนะครับท่อนะครับก็จะเป็นท่อแต่งนะครับ นะเสียงดีนะครับสวยๆนะกล้องหลังยังไม่มีมาให้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ ล้านนิดๆนะครับล้านนิดๆนะครับตัวรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะ นี่นะครับมีพรม diamond cut มาให้เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับสามแถวนะครับตัวนี้จะไม่มีจอมาให้ตรงกลางนะครับนะครับจะเป็นแบบเดิมๆนะครับนะเดิมๆแบบสายประหยัดนะฮะรุ่นประหยัดแล้วกันนะฮะรุ่นประหยัดนะแต่ตัวเครื่องต่างๆก็จะเป็นตัวเครื่องเดียวกันเลย นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นประหยัดนะครับตัวฝาตรงฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับการันตีในส่วนบอดี้โครงสร้างนะครับ นะแล้วก็แผงประตูนะครับ นี่เลยนะฮะสวยๆนะมีตัวล็อกกันเด็กเปิดด้วยกระจกไฟฟ้าแล้วนะ นี่นะครับตัวตะเข็บเบสอาร์ตนะฮะ นี่เลยชัดเจนนะครับนะรถของเรานะครับคัดพิเศษแน่นอนนะครับไม่มีแบบชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด แท้เลยนะครับนะเบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับนั่งได้นะครับสามคนนะครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับสวยๆนะครับผมอ่านี่เลยสวยๆนะครับถ้าเป็นตัวท็อปมันจะมีที่เสียบนะฮะตรงนี้นะครับแอร์จะเป็นแอร์ราแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะนะครับจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับมั่นใจในเครดิตนะครับก็สามารถออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก นะเอ้ยอยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับนี่เซ็นทรัลล็อกนะครับสวยๆแล้วก็ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะ เบาะสวยๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นแบบตัวเริ่มต้นนะฮะ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับนะไม่มี multifunction ไมล์ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับหกร้อยแปดกิโลนะครับนะฮะนี่เลยเครื่องเสียงก็จะเป็น Pioneer นะครับ แอร์ก็แบบ manual เหมือนตัว D-Max เลยนะครับ เกียร์ออโต้หก speed shift lock นะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับ ราคาหน้าป้ายเราเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะแต่ถ้าลูกค้านะครับ ดูจากคลิปนี้นะครับ ลดไปเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเป็นรถบ้านด้วยสวยๆนะฮะสวยๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ตัวเครื่องขับดีมากนะฮะลูกค้าขับดีมากนะครับ ขับดีช่วงลงช่วงล่างต่างๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้องเครื่องเครื่องจะเป็นตัว ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับ มีโทโบนะครับผมอ่ากระจังหน้ากันชนหน้าต่างๆ เดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรีมง remap ไม่เคยนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ เป็นโมเดล ที เอฟ อาร์ แปดสิบเจ็ด นะครับผม นี่เพจก็เดิมๆนะฮะใครที่สนใจคันนี้นะครับ ก็แคปหน้าจอนะครับนะส่งมาในไลน์ผมได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ กับตัว mu-X หนึ่งจุดเก้า ซี ดี นะครับ ออโต้ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ไมล์แสนเจ็ดราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคารถจากป้ายนะนะครับ ป้ายเราเปิด เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมลดเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็แคปนะครับ มาได้เลยอ่ะคันต่อมานะครับ คันนี้ คันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับ จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Navigator นะครับ ตัวท็อปของ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวท็อปอ่าตัวท็อปมีอะไรบ้างนะครับ ราคาคันนี้เดี๋ยวผมลงใต้รายละเอียดนะครับ ด้านล่างนะครับ คันนี้จะเป็นสีดำนะครับ มีคันเดียวด้วยในร้านนะฮะสีดำนะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี อาร์ Blue Power นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับโฉมนี้กันชนหน้ากันชนหลังจะเป็นสี two-tone นะครับนะมันจะเป็นสีตัวรถตัดกับสีเทาสีบรอนซ์นั่นเองนะครับ ไฟหน้าแบบ projector lens นะครับผมนี่เลยนะครับ ไฟ daytime จะอยู่ด้านล่างนะครับตรงไฟตัดหมอกนะครับ นี่ตัวรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็บอกได้เลยว่าสีดำค่อนข้างหายากนะคุณลูกค้านะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นสีโครเมียมหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะการันตีนะฮะคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะรถบางๆนะครับ ยางดันล็อกนะฮะคันนี้ล้อปีสองเอล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่ล้อท็อปจะเป็นแบบนี้นะครับ ยางคันนี้จะได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ นี่ได้เดิมไม่มีสนงสนิมนะฮะลูกค้า การันตี body โครงสร้างนะฮะเราการันตีอยู่แล้วนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะครับ มี roof rack นะฮะสีบนหลังคานะครับ สวยๆ เสาสัญญาณเป็นแบบ shark fin คิ้วกันสาดฟิล์มติดมาให้เรียบร้อย กุญแจจะเป็น keyless นะครับ นี่เลยคัสซุงคัสซี่ต่างๆ เดิมๆนะครับ ยางปี สองพันสิบแปด สี่เส้นเลย ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะฮะโฉมนี้ยังไม่มี แอล อี ดี นะฮะ ปี สิบหก ยังไม่มี แอล อี ดี นะครับผมนะกันชนท้ายจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะฮะกันชนท้ายเป็นแบบนี้เลยนะฮะท่อเทอร์เดิมทั้งหมดนะครับ นี่เลยช่วงลงช่วงล่างนะฮะสวยๆนะฮะรถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมีจอมาให้นะฮะดูรายละเอียดภายในนะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ นี่นะฮะน็อตไม่มีขยับเลยหน้าหลังเดิมนะครับ เบาะนะครับ นี่นะครับ เบาะหนังสามารถพับได้นะจ๊ะนี่เลย นี่นะครับนะใครที่แบบชอบแคมปิ้งนะครับ มันมันสามารถพับได้แถวที่สองก็พับได้นะทำเป็นเตียงได้เลยนะครับ มี outlet มาให้นะครับ มีจอขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ติดมาให้ Air Round นะครับ มาให้นะครับคันนี้ เดี๋ยวราคาคันนี้ผมแจ้งอีกที คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนายไม่ประเมินราคาตั้งนะครับ นะตัวแผงประตูนะฮะเดิมๆเลยนะฮะลูกค้า นี่นะครับกระจกไฟฟ้านะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียม วัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะบางคนเห็นในกล้องจะเป็นแบบหนังไม่ใช่นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกที่หล่อขึ้นรูปมานะครับ ตัวตะเข็บเอสอาร์นะครับ ชัดเจนเดิมๆนะฮะนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นรถปี สองพันสิบหก แท้เลยนะครับผมนะ scuff plate ก็จะมีไฟมาให้นะครับ ตัวนนน็อตต่างๆ ไม่มีขยับนะครับ ตัวเบาะนะครับไม่มีแตกลายงาเลยนะครับฮะไม่มีแตกลายงานะครับ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมนี่นะฮะเบาะเบอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จอนะครับ จอจะ connect จากด้านหน้านะนะครับ มีตัวที่เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ ยู เอส บี นะครับ มีมาให้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ยังไม่มี cruise control นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี cruise control นะครับกุญแจ keyless นะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ central lock นะครับ ตัวนงน็อตต่างๆ ไม่มีขยับนะนะครับ นี่เลยนะฮะด้านล่างนะครับ ไม่มีสนงสนิมนะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีตำหนิหน่อยนึงนะครับ ปกติอยู่แล้วรถมือสองเนาะนะครับแอร์แบ็กนะฮะคู่หน้านะครับ push start นะครับ นี่นะครับ push start นะครับ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับ จะเป็นแบบ จอนะครับ เข็มนะครับ เรืองแสงแล้วก็ตัวด้านหน้าจะเป็นดิจิตอลโอ้คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นนะฮะคุณลูกค้า ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ ปี สองพันสิบหก รถมือเดียวนะครับ นะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยๆนะครับ เครื่องเสียงนะครับ จอด้านหน้าเป็นแบบ touch screen นะฮะนะ สามารถปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับ เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth ต่างๆ iPod นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Navigator มาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อน ตัวนี้จะมี Navigator หรือเปล่า นะครับ น่าจะเป็นตัว ดี วี ดี เฉยๆนะลูกค้า น่าจะไม่มี Navigator นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัว ดี วี ดี เฉยๆนะครับ ยังไม่มี Navigator นะครับ เพราะว่า ถ้าตัว Navigator ตัวท็อปสุดมันจะมี Cruise Control มาให้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะครับ ดี วี ดี เฉยๆ Air Auto นะครับนะ เกียร์ Auto นะครับผม นี่นะ ถ้าผมพูดผิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ บางทีรุ่นรถเยอะมากนะ ลูกค้าจำไม่หมดนะครับ แล้วก็จะมีจอนะครับ ตัวกระจกด้านหลังเป็นตัดแสง แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ นะครับ ก็เปิดตรงนี้นะครับ กล้องหน้าเดี๋ยวแสดงผลตรงนี้นะครับ มี cool box นะครับ มี cool box มาให้เบาะเบิดต่างๆสวยๆเลย นี่นะฮะ อ่า สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ไมล์เจ็ดหมื่นปีสิบหก หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี วี ดี นะฮะ สนใจก็ต้องจัดนะฮะ ประหยัดทำไม นะครับ ต้องจัดแล้วนะครับ สวยๆ สีดำมีคันเดียวด้วย นะครับ อ่ะ มาดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่หูว้าวนะครับ ห้องเครื่องนี้แบบ เนียบมากนะ ดูดิ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยคุณลูกค้า นี่นะฮะ นะครับ เดิมๆ สวยๆ นี่เลยนะ คานุงคานหน้าต่างๆ นะครับ ที เอฟ อาร์ แปดสิบเจ็ด นะฮะ ตัวนี้โมเดลนะครับ ตัวเครื่อง อาร์ แซด โฟร์ อี นะครับ นี่เลยนะครับผม สวยๆ นะฮะ อ่า หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนะ ก็สนใจคันนี้ก็สามารถแคปนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์ผมได้เลยนะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ขอดูรูปเพิ่มเติมดูนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ อ่า ปี สองพันสิบหก นะครับ อ่ะ คันต่อมานะครับ นะ หนึ่งจุดเก้า ดูแล้ว เรามาดู สามพัน นะฮะ เครื่องยนต์ สามพัน เราจะมี สอง คันนะครับ เป็นโฉม ดีออนิก กับโฉมปี สิบหก เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลยนะเป็นตัว mu-X สามจุดศูนย์ ดี เอ DVD Navigator ขับสองนะครับ ปี สองพันสิบหก นะฮะ นี่เลยนะครับ ผมเพิ่งลงคลิปไปในช่องนะครับ เมื่อวานนะสองคันนะครับเครื่อง สามพัน นะครับ ก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้นะครับ คันนี้นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ออปชันฟังก์ชันเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างแค่ตัวเครื่องนะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมหนาๆแบบนี้ ไฟ Daytime Running Light นะครับ คันนี้มาพร้อมกับตัวสีขาวมุกนะครับนะสีขาวมุก White Pearl นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ยางขอบ ยี่สิบ ไซส์ สองห้า สองหกห้า ห้าสิบ นะครับ เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ดิสเบรกนะครับ คาลิเปอร์ Brembo แล้วก็ช่วงล่าง Iron Man นะครับ ช่วงล่าง Iron Man นะฮะคันนี้นะครับ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ผมขายเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถไมล์แสนห้านะครับ นี่เลยนะ ตัวรถสวยๆนะครับ สวยๆเลยไม่มีการันตีทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ ดูนะครับในส่วนตัวรถนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ช่วงล่าง Iron Man นะฮะลูกค้า นี่นะช่วงล่าง Iron Man สวยๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง บอกว่าพับได้แบบนี้เลยนะครับนะน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับผม มีจอตรงกลางมาให้นะครับนะมีจอตรงกลางมาให้เบาะเบิดต่างๆ สวยๆนะครับ ภายในสะอาดไม่มีกลิ่นอับนะครับ ไม่มีรอยยันนะฮะนะนี่เลยนะครับนะใครที่กำลังมองหารถนะไว้ออกนะฮาริรายอหรือว่าจะเป็นสงกรานต์นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ ใกล้ๆแล้วนะครับฮาริรายอก็เดือนหน้าสงกรานต์ก็เดือนหน้านะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ เบาะสวยๆนะเบาะสวยๆนะครับ จอตรงกลางแบบนี้นะครับ ใช้ได้หมดนะนะครับ มี warranty หลังการขายนะครับนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ เก้าสิบ วัน บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีนะครับ นี่เลยนะฮะกุญแจ keyless นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะฮะนี่ตัวนี้จะมี cruise control นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มีตัว A off มีตัว traction control นะครับอ่านะครับคันนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ push start เหมือนกัน นี่นะฮะสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ สวยๆนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนตัวเรือนไมล์นะครับ ไมล์ก็จะเป็นแบบเข็มเรือนแสงนะครับนะคันนี้ก็ ไมล์นะครับวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะครับ เดิมๆนะครับ นี่เลยนะครับมีตัว Navigator นะครับ มี นี่นะครับ มี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Disc ยู เอส บี iPod ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะฮะ อ่า นี่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว Air Auto นะครับ เกียร์ Auto นะครับผม มี cool box มาให้นะครับ มี cool box มาให้ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะฮะ รถลำดับที่สามนะครับผม นี่เลยนะฮะ สวยๆนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะ มี นะครับ ตัวกระจกด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบตัดแสงนะครับ แล้วก็มี กล้องด้านหน้ามาให้นะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ พาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับ ห้องเครื่องเป็นไง ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องก็จะใหญ่หน่อยนะครับผม น็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับเลย สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับคานงคานหน้าต่างๆเดิมๆนะครับ นี่นะฮะ ก็สนใจคันนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ตัวนี้นะครับเปิดขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นสีขาวตัวท็อปเครื่องยนต์ สามพัน นะครับนะปี สองพันสิบหก ไมล์แสนห้านะครับ นะก็เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนกันนะฮะยอดจัดเต็มๆขอแค่แบบไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าเท่านั้นพอนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูคันสุดท้าย คันนี้นะเป็นตัวแบบ สวยอะ่ะสีพิเศษนะฮะรุ่นพิเศษ แล้วก็เป็น มันดูหล่อนะฮะคุณลูกค้านะครับเป็นตัว The Onyx นะครับ The Onyx สามจุดศูนย์ นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power ดี วี ดี Navigator นะครับ ปี สองพันสิบเก้า โฉม The Onyx นะฮะรุ่นพิเศษก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Ultimate นะครับ คันนี้นะฮะเราขายเพียง แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์รถคันนี้สวยมากนะครับ สวยมากประวัติศูนย์นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะก็เป็นสีแดง Eternal Red นะฮะนี่เลยนะครับ ก็ใครสนใจนะ นะจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ไฟหน้าแบบ projector lens นะครับ Daytime Running Light นะครับนะตัวเครื่องหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับนะฮะกระจังหน้าต่างๆเป็น นะครับเขี้ยวสองชั้นนะฮะสีดำ Piano Black ตัดกับตัวสีแดงตัวรถนะโหอย่างงาม อย่างงามนะคันนี้งามมากนะครับ แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นลายใหม่เลยนะล้อแม็กลายใหม่แบบนี้นะเป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางเพบใช้ไปยาวๆเลยนะ ดูช่วงล่างนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ก็ตัวรถนะคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เข้ามานะครับ เราไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลย แค่ล้างขัดสีตั้งขายเลยนะครับ เพราะว่าตัวรถนะครับได้เดิมมากนะครับ ได้เดินมากบางๆเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ นะครับ นี่ผมก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวรถทรงสวยแล้วก็หล่อสี Eterna Red นะฮะนี่เลยนะครับ แล้วก็ไฟด้านท้ายนะครับ จะเป็นสีรมดำแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบ แอล อี ดี นะไฟหรี่นะครับ กันชนหลังหล่อๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ หล่อจริงนะส่วนตัวผมชอบมากเลยสีนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ช่วงลงช่วงล่าง เดิมๆนะฮะลูกค้า นี่นะฮะภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอะนะฮะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย ดูน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ นี่เลยนะฮะ อ่า นี่นะมีจอคันนี้ดูทีวีได้ด้วยนะครับ ดูทีวีได้ด้วยนะครับ ทีวีดิจิตอลเนี่ยดูได้เลยนะครับ มันมีมาให้แล้วนะครับ นี่ในส่วนตัว body โครงสร้างตัวรถสวยมากนะครับ อ่า สามารถเข้าไปดูผมรีวิวแยกมีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูมันมี ambient light ครับ เพิ่มเข้ามาให้เดี๋ยวสตาร์ทก่อน นะครับแผงประตูเนี่ยเวลากลางคืนนะครับ มันจะดูสวยมาก เพราะว่ามี ambient light ตรงนี้นะฮะลูกค้า นี่ ambient light ตรงนี้นะฮะทั้งสี่บานเลยนะ ฝั่งนู้นก็มีเห็นไหม แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะแบบใหม่เลยนะครับ เบาะนะครับสวยมากดูสินะครับ ไม่มีแบบตำหนิเลย นะฮะมีแบบตำหนิแล้วก็ตัวรถนะครับ ปี สองพันสิบเก้า แท้ นี่นะฮะสวยๆคันนี้สวยใครได้ไปนะดู ดูหนัง ได้ด้วยนะฮะดูหนังได้ด้วยดูนะครับ ลูกค้าคุ้มไม่คุ้ม แอร์ราวนะเหมาะสำหรับรถครอบครัวมากเลยนะครับสำหรับ มิว เอ็กซ์ ออปชั่นฟังก์ชันเขาใครโอเคอ่ะผมว่าโอเคนะดูเลย นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ไม่แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ จะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวแก้ให้แล้วก็จะเป็นตัวพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างอย่างอื่นไม่มีเลยนะครับ แนะนำมาเอาช่างมาดูได้เลยนะครับช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะแปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ไมล์แสนสามนะครับ นี่นะฮะตัวนี้นะครับ ไมล์แสนสามแล้วก็ดูทีวีได้ด้วยนะ ทั้งจอหน้าจอหลังเลยนะครับ นี่แล้วก็ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ มีตัว นะครับกระจกตัวกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับผมสวยๆคันนี้ใครได้ไปคุ้มนะแปดแสนห้าหมื่นห้าพันบาทผมว่าไม่แพงนะป้ายแดงนะครับหนึ่งล้านสี่แสน เก้าพันบาทนะผมผมจะไม่ผิดอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้เราขายเพียง แปดแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองนะตัวเครื่องสวยๆเลยแล้วก็เขาใส่ค้ำโช้คมาให้นะครับ ตัวโมเดลนะครับจะเป็น ที เอฟ อาร์ แปดสิบห้า นะครับ ตัวเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ นี่เลยตัวห้องเครื่องนะครับสวยๆเลย นะครับห้องเครื่องดีมากนะฮะเดินดีขับดีนะครับรถสวยนะครับผม นี่เลยนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันทั้งสี่คันนะครับ สี่คันนี้นะไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ไม่ว่าจะเป็น สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบแปด สองพันสิบหก นะครับ นะชอบคันไหนยังไงนะครับก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับยังว่างทั้งสี่คันเลยนะครับยังไม่ติดจองนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้นะครับนะจากไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราคือยินดีคืนเงินหรือว่าจะจองล็อกรถเพื่อมาดูรถก่อนได้จะซื้อสดจากไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ นะสำหรับตัวรวมพลรวมสต็อกรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งยอดฮิตนะครับทั้งสี่คันนี้ผมบอกได้เลยว่าได้คันไหนไปนะคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะครับรถของเรา warranty นะครับบอดี้โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสนใจยังไงก็รีบนะรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ